อัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์ Viva La Pinkie Pie ภาค 3 วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะ ใกล้จะผ่านขั้นที่ 4 แล้ว เดี๋ยวขอไปตีบอสแป๊บหนึ่งนะคะ เย่ภารกิจในค่ำคืนนี้ก็สำเร็จนะคะ ผ่านขั้น 4 ไปได้ งั้นวันพรุ่งนี้ภารกิจต่อไปก็คือเราต้องผ่านขั้นที่ 5 ให้ได้นะคะ ขั้นที่ 5 เราก็จะได้รับรางวัลเป็นยูนิคอร์นแล้ว เราเพิ่งมาเห็นว่าผู้ช่วยตัวที่บวกกุญแจ 75 นะคะ เป็นอะไรนะ เป็นตัวเนี้ย ชื่อนี่นะคะ แกตแมนนะคะ แกตแมน เราเพิ่งเห็นตัวนี้ก็คือตัวนี้มันมีของตกแต่งที่เป็นรูปปั้นของเกรทเมนด้วยนะ เราเลยอยากซื้อตัวนี้ อยากเอามาจัดเมืองให้มันดูแบบว่าดูรวยอะ่ะ เขาเรียกว่าดูหรูหรา เราอยากเอามาจัดเมืองนะคะ ตรงโซนรีสอร์ท แต่ว่ายังไม่มีตัวละครเลย ก็เลยอยากจะซื้อ แต่ก็คงเก็บเพชรไม่ทันนะคะ อาจจะซื้อตัวนี้เป็นเงินจริง ก็อาจจะซื้อแค่ตัวเดียวนะคะ แกรดมิน ตัวนี้ ชื่ออ่านยากมาก แกรดมิน ราคา 299 นะคะ ก็อาจจะซื้อแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะคะ ส่วนอันดับ community ของเรายังคงติด top 100 อยู่นะคะ อยู่อันดับที่ 77 แล้วเราก็ได้เพชรมาเพิ่มตอนนี้ 202 เม็ดแล้วก็ quest เป้าหมายวันนี้ทำครบแล้วนะคะ ทำให้เรามีเหรียญตาอยู่ที่196ทำให้เรามีเหรียญตาอยู่ที่ 1,968 นะคะ เราจะไปแลกร้านค้า ก็คือร้านห้องแลบด็อกเตอร์ฮูปนะคะ จะแลกเลยละกัน นี่อยู่ที่โพนี่วิวนะคะ หาที่ตั้งก่อน เอาเป็นตรงนี้ละกัน ใช้พื้นที่ 3x3 เหรอเนี่ย เรียบร้อย ใช้เวลาสร้าง 10 ชั่วโมงนะคะทีนี้เป้าหมายต่อไปที่เราจะแลกนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายไลท์แล้ว เราก็ต้องเก็บให้ได้ 2,120 เหรียญตาเพื่อที่จะมาแลกฝ่ายไลท์ต่อไป โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย